ดาราสาวคนดังเผยทิ้งวงการ ห้า ปีไม่อยากรับบทแม่ เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับสาวเงาะกชกรล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงบทบาทในวงการว่า พี่เงาะจะถูกวางตัวให้เป็นบทนำตลอดต่อให้ไม่ได้เป็นนางเอกหรือเป็นตัวร้ายชัดๆแต่บทต้องโดดเด่นมากๆเงาะ เรียกว่ามีเนื้อเรื่องให้เล่นอยู่แต่บางเรื่องก็มีนิดหน่อยที่หลวมตัวรับเล่นคือคุยกันไม่ชัดเจน ถ้าพูดถึงบทบาทแม่นี่คือตัวท็อปคนหนึ่งเลยที่ผู้จัดต้องนึกถึงแต่วันที่เปลี่ยน turn จากไม่ได้เป็นแม่และผู้ใหญ่วางว่าเธอมาเล่นบทแม่ให้หน่อยซึ่งตอนนั้นอายุพี่เงาะก็ยังไม่เยอะ ตอนนั้นรู้สึก fail ไปเลยอย่างที่บอกตอนแรกๆได้รับบทบาทเป็นตัวสองเป็นตัวเด่นมาตลอดก็ยังเล่นเป็นเพื่อนนางเอกบ้างไปสักพักผู้ใหญ่บอกเงาะเดี๋ยวมารับเรื่องนี้นะรับเป็นบทแม่เราก็แบบช็อกนิดนึงตอนนั้นอายุยังไม่สามสิบเลยยังรับไม่ได้แล้วช่วงนั้นประกอบกับว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมเข้ามาด้วยกำลังศึกษาอยู่เรา plan ตัวเองไปเป็นนักธุรกิจก่อนดีกว่าไหมตอนนั้นเรายังไม่น่าเหมาะกับบทบาทแม่เรียกว่าเกือบทิ้งวงการไปเพราะคำว่าบทแม่ ถูกต้องทิ้งวงการไปเลยห้าปีโดยไม่รับละครเลยเรายังคิดว่าตัวเรายังไม่ถึงขนาดบทแม่ยังเล่นเป็นเพื่อนนางเอกได้เล่นเป็นตัวสองตัวสามได้แล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนเป็นบทแม่เราจะถึงไหม ลองเปลี่ยนไปทำธุรกิจก่อนไหมแล้วตอนนั้นก็มีโอกาสมาด้วยก็ไปศึกษาธุรกิจก่อนดีกว่าตอนนั้นถ้ามันดีอาจจะไม่กลับเข้าวงการอีกเลยและหลังจากธุรกิจมันเริ่มดีก็มีคนติดต่อเข้ามาพอดีถ้าเรารับละครอีกมันก็ช่วยธุรกิจที่เราทำอยู่มันยังเอื้อกันไปได้ก็ลงมารับเล่นบทแม่เรื่องแรกหลังจากนั้นก็แม่มาเรื่อยๆเลย